โอ๊ย พี่มาร์ค อย่านะ พี่มาร์คพี่มาร์คโยน พี่โยนใส่พวกหนู แล้วพี่โยนใส่พวกหนูก่อนพี่โยนใส่พวกหนูก่อน
เป็นดราม่าร้อนค่ะคุณผู้ชมเมื่อทางเพจท่านเปาได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของครอบครัวเชฟอินฟลูคนดังค่ะมีคนติดตามนะคะกว่าครึ่งล้านและก็โด่งดังจากคลิปเนื้อดรายเอจค่ะหันมาเปิดร้านเนื้อกับทางด้านของภรรยาจนวันหนึ่งในความสัมพันธ์ก็เริ่มมีปัญหาขึ้นนะคะเรื่องบางเรื่องที่ไม่ควรเกิดก็เกิดขึ้นแล้วก็กระทบจิตใจไปถึงลูกของตนเองด้วยค่ะโดยเพจท่านเปาเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวจากทั้งสองฝ่ายโดยระบุข้อความว่าฟังสองมุมดราม่าเชฟเนื้อดรายเอจจากเหตุการณ์ในคลิปที่ลูกน้องของฝ่ายหญิงบุกไปที่บ้านเพื่อขนของแต่ฝ่ายชายก็คือเชฟไม่ให้เข้าบ้านและก็โยนของออกมาจากในบ้านฝั่งเชฟเนื้ออธิบายว่าอันนี้คลิปเต็มนะครับผมเชฟมาจากที่ทางฝั่งเขาถ่ายนะครับผมไม่ได้ถ่ายมันไม่ใช่นิสัยผมหนึ่งเลยผมทำงานอยู่ในบ้านถ่ายคอนเทนต์มีรถกระบะขับเข้ามาจะเอาของมาลงที่บ้านซึ่งจริงๆตอนนั้นเราได้แยกกันแล้วและเขาได้ส่งลูกน้องเขาคนที่เป็น LGBTQ มาคุกคามผมเป็นประจำหลักฐานอยู่ในคอมเมนต์
โอ๊ย มาร์ค อย่านะ พี่มาร์คพี่มาร์คโยน พี่โยนใส่พวกหนู แล้วพี่โยนใส่พวกหนูก่อนพี่โยนใส่พวกหนูก่อน พี่โยนใส่พวกหนู โยนใส่พวกหนูก่อนนะ
พี่เป็นไรพี่ไม่เกี่ยว
พี่
โยนเข้ามาในบ้านกูทำไมไม่ใช่บ้าน
แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมาโยนออกมา
พี่โยนใส่พวกหนูก่อนนะ
บ้านเจ้า
พี่โยนใส่พวกหนูอะ
พี่มีสิทธิ์อะไร
ใจเย็น สิ
พี่ดิหนูเป็นผู้หญิง
พี่บอกเจ้านายดิพวกหนูอะไรเนี่ยพวกหนูก็น่ะ
อยู่แล้วเขาไม่สิทธิ์อะไรมาทำหนู
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาโยนเข้ามา
แล้วบ้านพี่เหรอ
บ้านกูเนี่ยไม่ใช่บ้านพี่โบ
ไม่เป็นไรพี่โบให้พี่โบเรียกตำรวจ
แม่เรียกตำรวจเลยตอนนี้
โยนของใส่แล้วเนี่ยแม่
2ผมเดินออกไปและได้ทำการล็อกประตูบ้านเขาคุยกันว่าถ่ายคลิปเฉยๆเหมือนเป็นการจงใจสร้างหลักฐานแต่ตัวผมได้เดินเข้าบ้านไปเพราะไม่ต้องการปะทะ 3เขายังไม่หยุดการกระทำโยนของเข้ามาในบ้านซึ่งเป็นจุดที่ผมจอดรถอยู่และผมห่วงทรัพย์สินของผมจึงได้ทำการโยนของกลับออกไปเจตนาก็ดูกันเองครับว่าใครยั่วยุใครใครต้องการสร้างหลักฐาน ซึ่งทางด้านของฝั่งอดีตภรรยาก็ชี้แจงบอกว่าทุกคนรู้ไว้นะคะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเรา ซึ่งวันที่เอาของมาเก็บเนื่องจากเราจะคืนบ้านเช่าตึกขายของ เพราะว่าเรามาพัทยาแล้วค่ะ แล้วน้องตัดสินใจไม่ได้ที่จะตามมาด้วย ก็เลยเอาของกลับไปเก็บที่บ้าน ก่อนหน้านี้เราทำบ้านเขาไปออฟฟิศหลังเก่า เขาก็ทำเป็นร้านเนื้อไปหมดแล้ว ทั้งๆที่เขาควรจะมีส่วนของเราให้เราขายของบ้าง สุดท้ายเราเอาของกลับมาขายของที่บ้าน เขาด่าเราอยู่พักใหญ่ ทั้งๆที่เรามีลูกเล็กขายของไปบางทีต้องวิ่งลงมาดูลูก เขาหาว่าของที่เราขายทำให้บ้านรก ทั้งๆที่เป็นของที่เลี้ยงเขามาจนมีวันนี้ค่ะ เขาหาว่าของจุดๆๆอะไร หาว่าเราขายขยะ ทั้งๆที่ร้านเนื้อมาจากขยะที่เราขายละค่ะ เสื้อผ้ามือสอง แล้ววันที่เอาของกลับไปเก็บบ้านได้เรียกตำรวจมาตามต่อให้เอาของเข้าไปไว้ในบ้าน เขาไม่ให้เข้าของเสียหายไปหลายแสน สุดท้ายย้ายของมาพัทยา น้องยอมตามมาด้วย น้องมีใจให้เราล้วนๆค่ะ แล้วทุกคนคิดว่าบ้านเขามีสิทธิ์เข้าบ้านเราเองค่ะ และส่วนเรื่องของหลักฐานโทรศัพท์เราถูกขว้างจนแหลกละเอียดมาแล้วรอบหนึ่งกว่าเราจะกู้ได้ ถ้าเรากู้ไม่ได้ วันนี้เราคงเป็นอีบ้าที่จมดินไปแล้ว แล้วคำที่เขาบอกว่าเขาผ่อนเพียงผู้เดียวคือทำงานมาด้วยกันค่ะ บริษัทเดียวกันเราทุ่มเททำงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยได้เงินเดือนหรืออะไร เสื้อผ้าหน้าผมซื้อเองหมดค่ะ แต่งเองหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า ยันของลูกๆและของผัว ตัดเล็บให้ผัวยันเล็บจุดๆๆดูแลผัวดีมากจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ผัวทุกกระเบียดนิ้ว บ้านทุกมุมเราเป็นคนจัดและซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่เขาก็ซื้อมาด้วย แต่เราก็เป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ตัดเองแม้กระทั่งต้นไม้ ชั้นวางของเหล็ก วัดเองทุกอย่าง เดี๋ยวเราได้มารู้กันทุกหลักฐาน ส่วนบ้านนี้ที่ตกลงกันว่าเป็นของเรา เพราะเคยคุยกันแล้วว่าเราทำบ้านเก่าไปแล้ว เขามีบ้านอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ อันนี้ต้องให้เป็นของเรากับลูกนะ แล้วเราก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งต่อให้มีการเจ็บป่วย เราก็ยังทำงานอยู่ไม่เคยหยุด ถามลูกน้องได้
ดูกล้องดิ
เอ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยเนี่ย บ้าชิบหาย
มึงนั่นแหละทำไมมึงก็บ้าเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
ไปมา
เฮ้ยอย่า
มึงไปมา
บ้าหนักแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
แล้วมึงออกไป
แม่งบ้าหนักแล้วอะ
มึงนั่นแหละบ้า
พี่แม่งทำร้ายร่างกายผมไม่หยุดเลยเนี่ย
กูมีหลักฐานว่ามันไปเอากับคนอื่น
โอ้โห พี่ดูแม่งดิเข้ามาดูมันทำเนี่ย โอ้โห
มึงอย่ามาปลอมมึงอย่ามาปลอมมึงบีบคอกูเกือบตายกูมีคลิป
พี่เดี๋ยวติดต่อเมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับ
กูมีคลิปเมื่อกี้กูเข้าบ้านกูทำไม
พี่ดูแม่งเข้ามาผมแม่งไม่ทำ
โอ้โหโอ้โหทำไมถ่ายคลิป